ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่องดอกเตอร์เหยิน Channel ครับจบสิ้นแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลา 11 ปีครับของฟาบิโอ พาราติซี่นะครับกับการทำหน้าที่เป็นผู้บริหารของยูเวนตุสครับเขาคือคนแรกๆเลยครับที่มักถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เสมอนะครับเมื่อทีมเนี่ยซื้อตัวผิดพลาดครับหรือว่าบริหารทีมเนี่ยไม่ได้ตามที่แฟนบอลคาดหวังครับแต่กระนั้นแล้วนะครับนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าพาราติซี่เนี่ยจะไม่ได้สร้างผลงานชิ้นสำคัญเอาไว้เลยครับซึ่ง JuveFC.com นะครับก็จะอันดับ 5 นักเตะนะครับที่ถูกซื้อโดยพาราติซี่นะครับซึ่งว่ากันว่าดีที่สุดแล้วครับนับตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาครับแทนที่ของเปเป้มาร็อตต้าครับมีใครกันบ้างเลยครับมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับคนแรกนะครับก็คือในรายของอาร์ตูเมโลนะครับจากบาร์เซโลนาครับเมื่อปี 2020 นะครับแม้ว่าฤดูกาลนี้ของอาร์ตูเนี่ยจะไม่ได้เป็นฤดูกาลที่น่าจดจำมากนักนะครับแต่ถ้าพูดถึงกระบวนการในการคว้าอาร์ตูเข้ามานะครับนี่ถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่ฉลาดมากๆครับเพราะหากหักลบนะครับกับค่าตัวของเมียเลมปานิชนะครับยูเวนตุสเนี่ยจ่ายค่าตัวของอาร์ตูเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองครับอาตูเนี่ยอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นนะครับส่วนปานิชเนี่ยอายุของเขาก็ปาไปหลักเลข 3 แล้วครับมันหมายความว่านะครับอาตูเนี่ยยังสามารถพัฒนาไปได้ไกลวันนี้นะครับขณะที่ปานิชเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงที่โรยราเต็มทีครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับยูเวนตุสแล้วนะครับการจะปล่อยทางด้านของปานิชออกไปนะครับนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับสุดท้ายแล้วนะครับฤดูกาลแรกของอาตูเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่ามันเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับแต่มาถึงตอนนี้นะครับค่าตัวของอาตูนะครับก็มีการประเมินจาก Transfer Market นะครับว่าเขาเนี่ยค่าตัวสูงกว่าปานิชไปเรียบร้อยครับและเชื่อว่านะครับด้วยการเข้ามาของมาซิมิลาโน อัลเลกรีนะครับอาตูเนี่ยจะยังคงอยู่ในแผนการทำทีมของอัลเลกรีครับแต่น่าสนใจนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยอาตูนะครับจะมีความสำคัญกับระบบของอัลเลกรีเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับคนที่2นะครับคือในรายของเดยันคูลูเซฟกี้นะครับจากอตาลันต้านะครับเมื่อปี 2020 ครับสำหรับในรายของคูลูเซฟกี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ย้ายมาร่วมทีมยูเวนตุสนะครับพร้อมๆกับอาตูเลยแหละครับหลังจากไปเล่นกับปาร์ม่านะครับและทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับจนยูเว่เนี่ยต้องตัดสินใจนะครับซื้อตัวทางด้านของคูลูเซฟกี้เนี่ยล่วงหน้าเลยครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ยูเวนตุสเนี่ยสามารถปาดหน้าอินเตอร์มิลานได้เป็นผลสำเร็จนะครับจุดเด่นของเขานะครับคือเทคนิคนะครับแล้วก็ทักษะที่เป็นเลิศครับหาตัวจับได้ยากครับเรียกได้ว่าคูลูเซฟกี้เนี่ยคือดาวรุ่งอนาคตไกลของยูเวนตุสอย่างแท้จริงครับแต่การมาเล่นของคูลูเซฟกี้ในฤดูกาลนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้ถูกอันเดรียปีโลนะครับจับเล่นหลายต่อหลายตำแหน่งเลยครับจนแฟนบอลเนี่ยลืมไปแล้วเลยครับว่าตำแหน่งไหนกันแน่ครับที่เป็นตำแหน่งที่ถนัดของเขานะครับเพราะปีโลนะครับจับเขาเนี่ยเล่นมาหมดแล้วทุกตำแหน่งนะครับทั้งกองหน้าแล้วก็ปีกขวานะครับแต่ว่าตำแหน่งปีกขวาเนี่ยอันนี้ก็คือตำแหน่งที่คูลูเซฟกี้นะครับสร้างชื่อนะครับในสมัยเล่นกับปาร์ม่าครับแต่ว่าตอนเล่นกับปาร์ม่านะครับครั้งนั้นเนี่ยปาร์ม่าใช้ระบบ 4-3-3 นะครับซึ่งอยู่ใกล้กับประตูนะครับมากกว่าระบบ 4-4-2 ของปีโลครับ แม้ว่ายังไม่ค่อยคงเส้นคงวานะครับแต่ว่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยคูลูเซฟกี้นะครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญกับทีมของปีร์โล่อย่างมากครับและมันทำให้ค่าตัว 35 ล้านยูโรนะครับที่พาราติซี่เนี่ยตัดสินใจลงทุนไปเนี่ยครับมาตอนนี้เนี่ยมันก็ดูไม่แพงเลยครับเมื่อเทียบกับอนาคตระยะยาวของสโมสรครับ คนที่3ครับคือในรายของคริสเตียโนโรนัลโดครับจากเรอัลมาดริดนะครับเมื่อปี 2018 ครับแม้ว่าการเซ็นสัญญากับโรนัลโดนะครับจะเกิดขึ้นในยุคที่เบเป้มาร็อตต้าเนี่ยยังทำงานที่ตูรินนะครับแต่คนที่คอยจัดการเรื่องทั้งหมดนะครับก็คือพาราติซี่นะครับแน่นอนครับว่าการเซ็นสัญญากับโรนัลโดเนี่ยทำให้ทุกคนสัมผัสได้ครับว่านี่เนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงบางอย่างของยูเวนตุสนะครับที่หวังจะพาตัวเองเนี่ยขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งครับเป้าหมายของยูเวนตุสนะครับในการได้ตัวโรนัลโดเนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยหวังจะนำแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาสู่สโมสรให้ได้ครับหลังพยายามแล้วพยายามเล่านะครับแต่ทีมเนี่ยก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีครับบางคนบอกว่านะครับยูเวนตุสเนี่ยจ่ายให้กับโรนัลโดเนี่ยเยอะเกินไปครับจากนั้นแล้วนะครับการมาของโรนัลโดเนี่ยก็ทำให้สโมสรนะครับมีแฟนบอลเข้ามาติดตามทีมมากขึ้นครับอีกทั้งนะครับยังช่วยเปิดตลาดใหม่ๆให้กับสโมสรได้มากกว่าเดิมด้วยครับผลงานการยิงประตูนะครับมากกว่า100ลูกนะครับโดยระยะเวลาเพียงแค่3ฤดูกาลเนี่ยอันนี้บ่งบอกแล้วครับว่าการมาของโรนัลโดเนี่ยแม้ว่าพวกเขานะครับต้องจ่ายเงินมหาศาลนะครับแต่มันก็แลกมาด้วยประตูในสนามครับที่มาแบบเป็นกอบเป็นกำครับและมันน่าเสียดายนะครับหากที่สุดแล้วครับข่าวลือที่โรนัลโดเนี่ยอยากย้ายออกจากยูเวนตุสนะครับกลายเป็นข่าวจริงเนี่ยคำถามคือพวกเขานะครับจะสามารถตามหาตัวแทนของโรนัลโดได้หรือไม่นะครับหรือว่าเปาโล ดีบาล่านะครับแค่คนเดียวเนี่ยเพียงพอแล้วหรือยังครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปครับคนที่4นะครับคือในรายของเฟเดริโก เคียซ่าครับจากฟิออเรนติน่านะครับเมื่อปี 2020 ครับแทบไม่ต้องสาธยายเลยครับว่าการมาของเคียซ่าเนี่ยมีผลต่อฤดูกาลนี้อย่างไรบ้างครับเขาเป็นหนึ่งในนักเตะเพียงไม่กี่คนนะครับที่ทำผลงานในยุคของปีโลเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาเป็นหนึ่งในนักเตะเพียงไม่กี่คนเลยครับในยุคของปีโลนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับซึ่งการเซ็นสัญญากับเคียซ่านะครับนี่ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับสำหรับความทุ่มเทของพวกเขานะครับเพราะพวกเขานะครับพยายามอย่างหนักเลยครับเพื่อดึงเคียซ่ามาร่วมทีมครับซึ่งทุกคนต่างก็ทราบกันดีนะครับว่าการจะทำธุรกิจกับฟิออเรนติน่าเนี่ยมันเป็นเรื่องยากขนาดไหนครับกว่าเคียซ่านะครับจะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมยูเวนตุสเนี่ยก็ปาเข้าไปช่วงวันท้ายๆแล้วเลยครับของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเพราะฟิออเรนติน่านะครับยืนหยัดกระต่ายขาเดียวมาตลอดนะครับว่าจะไม่ปล่อยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทนไม่ไหวครับผลงานการลงสนาม 46 เกมนะครับกับอีก 15 ประตูแล้วก็ 11 แอสซิสต์นะครับนี่คือการบ่งบอกถึงคุณภาพของเคียซ่าครับและมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงนะครับที่เขาเนี่ยจะได้อยู่ในการจัดการของแม็กอัลเลกรีนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าครับแทบไม่มีข้อกังขาอะไรครับหากจะมีคนบอกว่าเคียซ่านะครับเป็นการซื้อตัวที่ดีที่สุดในฤดูกาล 2020-2021 นะครับไม่มีใครสงสัยครับในความสามารถของเขาอีกแล้วนะครับเขาพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่ามีฝีเท้าเจ๋งเป้งขนาดไหนครับและถ้าจะพูดกันตรงๆอีกครั้งนะครับนี่คือการซื้อตัวที่พาราติซี่นะครับได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับคนสุดท้ายนะครับคือในรายของมัตไทเดอลิกนะครับจากอาแจ็กซ์อัมเตอร์ดัมครับเมื่อปี 2019 ครับนี่นับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ถ้าว่ากันในแง่ของการดำเนินการซื้อตัวนะครับมันเป็นการทำธุรกิจที่น่าชื่นชมเลยครับของพาราติซี่ครับเพราะเวลานั้นนะครับเดอลิกเนี่ยคือนักเตะที่ทุกทีมในยุโรปนะครับต่างก็อยากได้เข้าไปร่วมทีมครับโดยเฉพาะบาร์เซโลน่านะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีความจริงจังมากที่สุดนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแทบไม่มีใครคาดคิดด้วยซ้ำนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดอลิกจะเลือกมาเล่นในเซเรียอานะครับพาเวล เนตเวดนะครับรองประธานสโมสรของยูเวนตุสนะครับถือว่ามีบทบาทสำคัญในดีลนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมิโนไลโอล่าเนี่ยเอเย่นของนักเตะนะครับมันมีความยอดเยี่ยมมาโดยตลอดครับแต่ปฏิเสธไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับว่าพาราติซี่เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ควรได้รับคำชื่นชมนะครับดีลของเดอลิกนะครับคือดีลที่ยูเวนตุสเนี่ยถูกคอรหาไม่ได้ต่างไปจากตอนซื้อโรนัลโด้เลยครับมีคนตั้งคำถามนะครับว่าพวกเขาเนี่ยซื้อเดอลิกแพงเกินไปหรือไม่นะครับแต่ถ้ามองในมุมของการใช้งานไปยาวๆอีก10 ปีข้างหน้านะครับการได้เดอลิกเข้ามานะครับจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องของบอร์ดบริหารชุดนี้ครับ แฟนบอลยูเว่ทุกท่านเลยครับรู้สึกยังไงกันบ้างเลยครับเสียใจมากน้อยขนาดไหนนะครับกับการจากไปของพาราติซี่ครับก็สามารถแสดงความเห็นใต้คลิปกันได้เลยนะครับปัญญาก่อนคลิปหน้าสวัสดีครับ